ใครที่ชื่นชอบรถหรูสไตล์คูเป้แต่ว่าอยากได้ความกว้างและความสะดวกสบายที่มากขึ้นวันนี้เจี๊ยบก็มีมานำเสนอหนึ่งคัน กับคันนี้เลย Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ AMG Coupe ปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากบอดี้ด้านหน้าก่อนเลย เริ่มจากไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ซีนอน มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบ สอง ชั้นเรียงนอนแบบนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ และที่พิเศษเลยด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง หก จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า ถัดกันมาตรงนี้ Blue Efficiency นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้นอกจากจะช่วยลดเชื้อเพลิงแล้ว ยังช่วยลดมลพิษรักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ถัดกันมาตรงนี้นะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่ตัดกับขอบประตูและด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นเส้นสายโครเมียมสีเงิน ตัดกับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย เพิ่มความหรูหรานะคะ และตัวบอดี้ของเขามาด้วยทรงคูเป้เท่ๆแบบนี้เลย และตอนที่เราเปิดประตูมาแบบนี้นะคะ กระจกก็จะเลื่อนลงอัตโนมัติเป็นกระจกแบบไร้ขอบนะคะทำให้ตัวรถดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ที่พิเศษเลยเป็นกระจกวันชัดแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ตรงกลางเสาบีตรงนี้นะคะ ก็ไม่มีเสามาคั่นไว้นะคะทำให้ภายในดูโล่งโปร่งสบายนะคะ ไม่มีบดบังทัศนวิสัยในการมองเห็นนะคะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านหลังก็ยังคงความหรูหรานะคะ ด้านบนเขาจะมีเหลี่ยมมีสันตอบรับกับคิ้วโครเมียมได้เป็นอย่างดี มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายของเขาก็เช่นกันค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ การดีไซน์ก็จะมีความลากยาวตั้งแต่ด้านข้าง มาถึงด้านหลังตรงนี้เลย ด้านล่างนะคะ มี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุด เดี๋ยวเราลองไปดูภายในท้ายรถกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ฝาท้ายของเขานะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเราสามารถ control ผ่านรีโมทตรงนี้ได้ง่ายๆเลย แล้วภายในห้องเก็บสัมภาระนะคะ คือนอกจากความกว้างและยังลึกลงไปอีกเยอะเลยนะคะ สาวาสามารถวางสัมภาระได้แบบจุกๆ หรือจะวางกระเป๋าใบใหญ่ๆ ก็ได้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารกันเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ต้องบอกเลยว่านอกจากความหรูหรานะคะ ถึงเขาจะเป็นสไตล์คูเป้ แต่ในเรื่องของความกว้างคือกว้างมากๆ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย นั่งได้สะดวกสบายมากๆนะคะ และเบาะหนังของเขาเป็นเบาะหนังเป็นเกรดพรีเมียมเลยเป็นเบาะหนัง Nappa นะคะ สีแดง เท่สปอร์ตเร้าใจการดีไซน์นะคะ ก็จะมีรูระบายอากาศมาให้ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลย เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งและสามารถ memory ได้ สาม ระดับทั้งสองฝั่งอีกด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะมาด้วยโทนสีดำตัดคาดกับ trim สีเงินนะคะ เพิ่มความหรูหรา และในส่วนคอนโซลกลางก็จะมีหน้าจอมาให้ตรงนี้เราสามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ โดย control ผ่านตรงปุ่มคอนโซลกลางนี้ได้เลยค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ฟังเพลงได้ ถัดกันมานะคะ ในส่วนของปุ่มด้านล่างจะเป็นปุ่มปรับแรงแอร์ ปุ่มปรับแรงลม และปุ่มปรับทิศทางของแอร์ค่ะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดค่ะ และที่พิเศษนะคะ รถสปอร์ตเท่ๆแบบนี้ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องมี Panoramic sunroof มาให้ด้วย มาดูกันต่อที่ด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยต้องบอกเลยว่าเป็นพวงมาลัย multifunction ที่ขนาดใหญ่จับถนัดมือแบบนี้เลย เป็นแบบท้ายตัดตามสไตล์รถสปอร์ตเลย สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้ มีคำสั่งเสียงมาให้ แล้วก็มี Cruise Control มาให้นะคะ และเพื่อเพิ่มความเร้าใจคันนี้ก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็ยังมี item ต่างๆ อีกอย่างตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้อีก สองตำแหน่ง และตรงนี้ยังสามารถเปิดออกมาได้นะคะ นี้เลยเป็นเอกลักษณ์การออกแบบของ Mercedes-Benz นั่นเองค่ะหรูหรามากๆนะคะ นอกจากนี้ด้านหน้าก็ยังมีช่องเก็บของมาให้อีกนะคะ เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ค่ะ สามารถวางสิ่งของได้ใส่เอกสารได้นะคะ และด้านหลังนะคะ สไตล์คูเป้แบบนี้นะคะ ด้านหลังเขาก็มีความกว้างนั่งได้ถึงสองที่นั่ง และก็มีที่วางแก้วน้ำที่วางอาหารมาให้อีกสองตำแหน่งนะคะ และที่สำคัญเลยด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยรับรองได้เลย เย็นทั้งคันแน่นอนเลยค่ะ ถ้าใครได้มาเห็นคันจริงๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลงรักกับคันนี้อย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ AMG Coupe คันนี้รับรองเลยเลยว่าถูกใจคนที่รักสายคูเป้นะคะ และชื่นชอบในความสะดวกสบายความกว้างนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆนะคะ สามารถเข้ามาชมรถได้ทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย